มา ขอขอบคุณครับ คนที่ติดตามผม ครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอขอบคุณครับผม ติดตามช่อง YouTube ช่องน้อยๆช่องนี้ไว้นะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
เอ้ย
จะไปวัยรุ่น
บอกว่าจะหนาวมีแพ็คใหญ่แพ็คนี้
หืม
นะ
เราไปซื้อนู่น
ถ้าไม่มีก็เข้ามาจอดนี่เอาก็ได้ ใช่ปะล่ะ
อืม
ปั๊มจอด
สวัสดีครับผม ทำอะไรกันอยู่ครับผม
เป๊ะ เตือนเตือนเตือนถึงแล้ว
ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณคนติดตามนะครับผม ไม่มีอะไรครับ คอนเทนต์นี้ก็ไม่มีอะไรครับ
แล้ว
คอนเทนต์นี้ คอนเทนต์ผมไม่มีอะไรครับ
แล้ว
โอ้
อ๋อ
<laughs>
ตื่นแล้ว
เมื่อกี้นี้เรานั่งกินข้าวอยู่ เปิดไฟได้นะ ยังไม่ได้ชาร์จแบตไหมนี่ ใครทำอะไรกันอยู่มั่งครับผม
เท่าไหร่เนี่ย
ไอ
อยากได้
ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อพระให้มาครับ
อ๋อ
พระให้มาพร้อมปิโตนั่นไง
อืม
ทำอะไรกันอยู่มั่งครับผม คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เส้นพระรามสองครับ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ
หนังซีใช่แสนสุด
จะเข้าโรงงานครับผม
อยากซื้อแบบ ไฟใต้กบนะใส่ร้อนที่ชาร์จแบตอะ
อันนั้นอันละร้อยกว่าบาท
มาเปิดก็ชาร์จแบตเหมือนเครื่องโทรศัพท์เราเลย
อืม
แถวบ้านเขาใช้อย่างเงี้ยเลยั
ทำอะไรกันอยู่คร บ นี่ครับ ถนนหนทางก็
เดินไปแม่งเก็บได้บุหรี่เฉยเลย
ไม่ค่อยรถไม่ค่อยติดนะครับ ขาออก รถไม่ค่อยติดครับผม จะไปโรงงานมหาชัยครับ อยู่ใต้ทางด่วนนี่นะครับผม กำลังจะเข้าโรงงาน วิ่งไปเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พักครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากช่อง YouTube น้อยๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรครับ มาขอขอบคุณครับผมที่กดติดตามให้ผมครบ หนึ่งพัน คนนะครับผม คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เห็นฝนตกน้ำท่วมที่ไหนก็ถ่ายให้ดูครับผม คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรครับ จะเข้าโรงงานแล้วเลยมากลับรถ
ฮะ ขนส่งอีกแล้วเหรอ
ขนส่งนะ
ไม่รู้ยังไงขนส่ง
อืม
จะว่าขึ้นของลำกับ เนี่ยนะสักดาวังน้อยแม่วังน้อยมีเตาเกิดด้วยเหรอ ของเราขนส่ง
ไม่ใช่ไปกู้เอ็นไว้นั่นนะ
ขอซองไม่ได้ตังว่าจะพิเศษหรือเปล่า
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้ลงอะไรอะไรผมเขียนไว้ขนส่ง ขนส่งขนส่ง
ไปไป ไม่มีอะไรมากมายครับผม คอนเทนต์นี้ก็ดู ถนนหนทางนี่แหละครับผม เหมือนฝนจะตกนะครับ อยู่แถวแสมดำพระรามสองแล้วครับผม
สิบหัวยี่สิบบาท
จัดไป
หัวตัวไหนพี่นาย
วัยรุ่น จัดไปวัยรุ่น
เอาหวยพี่นาย
จัดไปครับวัยรุ่นครับ คอนเทนต์ผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับ
ยี่สิบบาท
ขอ ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณที่คนติดตามผมครบ หนึ่งพัน คนนี้นะครับ อยากได้ครับ อยากได้ สี่พัน ชั่วโมงครับผม อยากรู้ว่า
อะไรนะตัว
สร้างรายได้ได้ไหมครับ ท่องคาถาอุ้งอิง อุ้งอิง อุ้งอิง เพียงจะได้ สี่พัน ชั่วโมงครับผม
เออจะแซงอะไรประมาณต้องเกาะกระแสนิดนึง
ดูบรรยากาศนะครับผม ไปแล้วครับ ไปแล้ว เหมือนฝนจะตกนะครับผมอยู่นี่ เหมือนฝนจะตกนะครับ จัดไปวัยรุ่น เหมือนฝนจะตกครับอยู่นี่ ถนนเส้นพระรามสองก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี
แบบ สองหนึ่งสามแปด
สองหนึ่งสามแปด
นี่นี่นี่
เฮ้ยตามมวยไทยดีกว่าสองหนึ่งอ่ะสามแปด
หวยลาววันนี้นะ
สองหนึ่งสามแปด
เฮ้ยมวยไทยมวยมวยไทยหมดเลยอ่ะสามแปดสองหนึ่ง
แม่
ขอให้
มาแล้วครับมาแล
จัดไป อยาก
ที่เจ้าหนึ่งอ่ะ
้ว
ที่เจ้าหนึ่งอ่ะ หกศูนย์ เก้าสามไอ้เก้าสอง
ถนน ไม่ค่อยดีครับซ้ายสุดไม่ค่อยดีนะครับสายบรรทุกเราก็วิ่งสายสุด ไปก่อนครับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผม จะเข้าโรงงานแล้วครับ